มาครับ มาพี่น้องมา ในตอนเย็นๆ เนี่ย เรามาเล่นของเล่นใหม่ครับเนาะ เรามาเล่นเตะลูกมะนาวกันก่อนเลยครับเนาะ ใช้แขนขาที่สามกันเลยครับเนาะ ดึงดึง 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 ดึง โดนหรือไม่โดน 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 ไม่โดน โดนแล้วครับ โอ้โห โดนไม่โดน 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 โดนหรือไม่โดน โดนหรือไม่โดน นี่เป็นไงครับพี่น้องว่าเก่งไหมครับ เก่งไหมครับ นี่ฝีมือล้วนๆ ครับ ไม่ได้ขี้คุยแต่ว่าขี้โม้พี่น้องครับ ทักทายหาพี่น้องกัน โดนหรือไม่โดน โดน โดนหรือไม่โดน โดนหรือไม่โดน โดนแน่ โดนไม่โดน โดนหรือไม่โดน โอ้โห ฝีมือล้วนๆ ครับ ไม่ได้ขี้คุยแต่ว่าขี้โม้พี่น้องนะ อื้อหือ ฝีมือท่านเทพ ฝีมือใช้ได้ทีเดียวเชียวกันเลยพี่น้อง ทักทายพี่น้องตอนแลงๆ ครับนะ มาม่วนมาสนุกเฮฮากันปาร์ตี้ครับนะ ค่ำเย็นตอนนี้ก็มาทำอะไรกันก่อน แล้วค่อยออกมาออกกำลังกายกันนะ ค่อยเข้าบ้านเข้าห้องกันเลยนะ ดึง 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 สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ